ยอดส่วนนี้นะแม่สมหวังแม่กดแม่สมหวัง นะเพิ่นร่วมบริจาคสร้างเจดีย์นำหลวงพ่อเมื่อวานเพิ่นได้ยินว่าเงินบ่พอให้อาจารย์โอนไปเข้าบัญชีหลวงพ่อก็เลยเอาเป็นเงินสดเลย นะ 3,000 บาทนะรวมกับเมื่อคืนนี่แล้วก็เลยเป็นยอดเงิน 100,329 บาทเอาสาธุร่วมกันสาธุ ถวายหลวงพ่อครับ ผมขอโอกาส เป็นว่าความดำริของเราตั้งใจไว้ว่าจะร่วมสร้างเจดีย์นำหลวงพ่อเนื่องในโอกาสบุญครบรอบ 29 ปีในครั้งนี้ ก็ได้จำนวนเต็มตามความปรารถนาไว้เกินไปอีก <laughs> ตั้งใจว่าจะซอยหลวงพ่อ100,000นะพอดีแม่ กดแม่สมหวังลูกสาวพ่อสด นะบุญประชม นะซึ่งเพิ่นก็เป็นญาติโยมวัดนะล่วงลับดับขันไปแล้วถือโอกาสทำบุญให้พ่อไปด้วย นะเราก็ตายไปหลายปีแล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดีอนุโมทนานำนะเราบ่ได้อยู่แต่ว่าลูกเต้าเราหลานยังคิดฮอดคิดถึงอยู่ เมื่อวานก็เสียเสียมก็มาร่วมสมทบนำหลวงพ่อ ประมาณ 20,000 ค่ายา 10,000 รวมเจดีย์ 10,000 นะก็หลายๆคนหลายๆท่านนะอาตมาก็ได้ร่วมนำหลวงพ่อ 50,000 ญาติโยม ร่วมกันประมาณ 30,000 เป็น 80,000 เมื่อคืนร่วมกันอยู่นี่อีกได้ประมาณ 17,329 บาท <laughs> เมื่อวานนี่ยอดเมื่อวานนี่มัน 97,329 บาท นะพอดีไปสดก็โอ้ยแม่สมหวังกับแม่กดนะเพิ่นร่วมเพิ่มอีก 3,000 บาทนะก็เลยยอดก็เลยทะลุเป้านะเป็น 100,329 บาท 29 บาทนี่มาโดยบังเอิญบ่ได้แต่งพระอันยอดแต่มันเป็นเองมัน <laughs> ครบรอบ29 ปีนะของการก่อตั้งวัดถ้ำน้ำทิพย์ เอายอดนี่ละปลายมันตรงกันพอดีครับ <laughs> บุญครบรอบเมื่อวาน29 ปีแล้วก็ตรงกับวันที่29ด้วย นะอย่าไปต่อเลยเด้อมันสิบ่ถึงหมู่เก่ามัน <laughs> 29นะวันที่29พอดีเมื่อวานครบรอบ ก็เป็นว่าปีนี้เฮาได้นะได้สร้างบุญได้หลายอย่างเมื่อวานนี่ภาคเช้าก็ได้ถวายกุฏิ นะถวายกุฏิก็หลวงพ่อมันก็ได้พักทั้งสองรูปพระมหาเถระหลวงพ่อคูณอัคคธัมโม นะพักคืนแรกคืนที่สองเมื่อคืนก็หลวงพ่อเลื่อม อนุตตโรนะที่เพิ่นจะสร้างเจดีย์ก็เป็น กุฏิไว้รองรับพระมหาเถระเวลามาการมางานบุญฮอดแต่ละปีแต่ละปีนี่แหละเป็นมูลค่าเนี่ยก็ 300,000 บาทนะก็เฮ็ดเรียบร้อยไป สิว่าไผเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพเหมือนกันวัดทุกคนผู้ใดมาทำบุญอยู่วัดนี่ก็คือ ปัจจัยที่ญาติโยมมาทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งให้ร่วมกันเฮ็ดกุฏินะหลังนั้น เป็นว่าเฮาก็ได้ที่ดินสมบูรณ์ ที่ดินก็โอนแล้วเรียบร้อย นะ 3,500,000 บาทนะที่ดิน70ไร่ และก็ได้สร้าง นะกุฏินะมูลค่า 300,000 บาท นะส่วนที่เป็นสระน้ำนั่นเสียเสี่ยงเป็นเจ้าภาพสระน้ำ4ไร่5ไร่นะรวมกัน 2-3 หม่องเสียเสี่ยงวัดนะถึงสาเก่าสาใหม่ นะเพิ่นมีศรัทธาซอยสร้างสระน้ำสระโบกขรณีนะของวัดธรรมน้ำทิพย์นี่ก็เป็นคิดเป็นมูลค่าก็หลายแสนบาทคือกันอยู่ นะเพิ่นมีศรัทธาซอยครูบาอาจารย์เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ นะในสถานที่มีถนนหนทางพร้อมเพิ่นตัดถนนหนทางเกตบดอัดให้อย่างดี ก็แม่นงบประมาณนี่ก็สิหลายแสนอยู่ <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็มีศรัทธานะมีศรัทธาเฮ็ดถวายนะก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ปีนี้เพิ่นก็สิรับอาสาเป็นตัวแทน ของชาวน้ำยืนน้ำคุณเฮา นะผู้ใดอยากใส่เพิ่นก็เลือกเพิ่นแต่มันมีการเลือกตั้ง นะเพิ่นกำลังเข้าบอกญาติพี่น้องอยู่ในสถานที่ต่างๆนะเพราะว่าเพิ่นรับอาสาในการที่จะพัฒนาอำเภอน้ำยืนเฮาอำเภอน้ำคุณอำเภอทุ่งศรี นะเพิ่นก็ทำมาหลายปีแล้วล่ะนะแต่ว่าก็เพื่อให้มัน เกิด <laughs> เกิดอันนี้เกิดความสมบูรณ์นะเพิ่นก็ นะสิลงสมัครรับเลือกตั้งนะผู้ใดมีความเชื่อมั่นในเพิ่นก็ซอยเพิ่น นะจังมันยามได้ละพุ่นละเขายุบสภาหรือเขามีวาระเลือกตั้งใหม่พุ่นละนะเพิ่นปรารภอาตมาก็ สนับสนุน <laughs> เพราะว่าเป็นโยมที่มีความตั้งใจนะในการพัฒนาบ้านเมืองเฮาเพิ่นมีความพร้อมหลายๆอย่าง นะเฮาก็ควรให้โอกาสเพิ่นนี่เพิ่นก็มามื้อเช้ากับแม่บ้านเพิ่นก็มาเทิงญาติพี่น้องนะเป็นลูกเต้าเหล่าหลานของโยมวัดโยมว่าพ่อใหญ่สด แม่ตุ่มทองแม่ยังอยู่นี่ <laughs> แม่ตุ่มทองนะอายุ80กว่าปีเลยนี่ ยังแข็งแรงอยู่มาปฏิบัติธรรมได้ ลูกหลานขึ้นมันก็เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์อีกนะมาแต่เมื่อแรกบ่ยาย โยมวัดโยมว่ายุคเก่าๆพุ่นแต่เริ่มก่อตั้งวัดใหม่ๆพุ่น <laughs> พอสดเพิ่นก็ให้ไม้ประดู่ไม้อีหยังมาเฮ็ดสลมศาลานะไม้ดู่นี่เพิ่นมีส่วนคือกันเด้ นะเพิ่นมีต้นไม้ดู่มันก็ให้ไม้ดู่แต่เข้าเฮ็ดศาลาก็ดีจังหวัดมาเฮ็ดบานประตูหน้าต่างอิหยังต่างๆนะก็หลายๆคนอยู่ดอกที่เป็นเจ้าภาพถวายนะต้นประดู่ในยุคเก่าสมัยเก่า จังหวัดกุฏิหลังใหม่นี่ก็ไม้ประดู่เป็นต้นคือกันเขาถวายเขาเลื่อยให้จังว่าเอาไปปู กุฏิหลังใหม่นะยาว6 เมตรพุ่นไม้ประดู่ทั้งต้นเลยเขาฝานหมูให้สร้างเขามาเฮ็ดมาเข้าใหม่เขาหยังให้เรียบร้อย เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่พ่อทั้งหลายได้เสียสละแก่พุทธศาสนานะบ่ได้เป็นสมบัติของผู้หนึ่งผู้ใดนะเป็นสมบัติของพุทธศาสนาเฮา นะแม้นพระสงฆ์องค์เจ้าล่วงลับดับขันไปหรือ นะไปอยู่ทางอื่นทางใดก็ตามนะแต่ว่าสถานที่นี่ก็ยังอยู่หม่องเก่านะเป็นสมบัติพระศาสนาจะเป็นกุฏิวิหารสลมศาลาอย่างต่างๆเฮาได้อุทิศให้แก่พระศาสนาก็ชื่อว่า เฮาสร้างเป็นถาวรวัตถุนะเป็นสิ่งที่เฮาทั้งหลาย เรียกว่าต้องจดจำนะแม่นบ่อยากจำก็จำได้เพราะว่ามันเป็นสมบัติของหมู่เฮา สิ่งที่เฮาได้เฮ็ดลงไปโดยการบำเพ็ญบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันสิเป็นทรัพย์ภายใน ส่ำกับเงินทองที่เฮาฝากเอาไว้นี่ล่ะเฮาฝากเอาไว้นี่เฮารู้จักนะฝากไว้ในธนาคารเท่านั้นเท่านี้หยังต่างๆมันออกดอกปีละจักเท่าใดนะเฮาก็พอรู้จักนะเพราะว่าเป็นทรัพย์ของเฮา นะคันเฮามีทรัพย์ที่ฝากไว้สะสมไว้เฮาก็มีความอุ่นใจ นะบ่ต้องหวาดวิตกบ่ต้องหวาดสะดุ้ง นะคันเฮาบ่มีนะมันย้านเบิดเด้ นะย้านเป็นอันนั้นย้านเป็นอันนี้เพราะอิหยังเพราะว่ามันขาดความมั่นใจ คันเฮามีทรัพย์ที่เฮาฝากเอาไว้นี่ก็ชื่อว่าเฮาก็บ่ได้หวาดสะดุ้งนะมันสิมีโรคมีภัยเป็นนั่นเป็นนี่เฮาก็คิดว่าเฮา พอรับได้นะชั้นใดคือกันบุคคลผู้ก็ได้สร้างน้ำทำบุญเอาไว้ในพุทธศาสนา บุญตัวเนี่ยมันสิไปอยู่ในใจของพวกเฮาทุกคน เฮาสิอุ่นใจนะเวลาเกิดวิกฤตเกิดคับขันมา บ่มีอิหยังซอยก็ให้คิดถึงบุญโลดบุญนี่สิซอยเฮา นะจากหนักกลายเป็นเบาได้หรือบางครั้งก็เป็นการเสริมสร้างโอกาสที่ให้เฮาได้สำเร็จในสิ่งที่เฮาต้องการ นะบุญนี่แหละเป็นเครื่องนะเป็นเครื่องที่จะ ซอยเหลือเฮาเพิ่นว่าบุญเป็นที่เพิงของสัตว์ทั้งหลายเพิ่นว่าในโลกนี้ก็ตามในโลกหน้าก็ตามเป็นที่เพิงของเฮาได้ คันสิเว้านำที่เพิงทั้งจิตใจนี่ก็คือบุญคือกุศลล่ะเป็นที่เพิงที่ เรียกว่าเฮาตายใจได้ดีที่สุดส่ำพ่อส่ำแม่ส่ำพี่ส่ำน้องส่ำญาติสนิทนะเป็นสิ่งที่อุปการะจิตวิญญาณของสัตว์โลกทั้งหลาย นอกจากบุญกุศลแล้วบ่มีอิหยังสิไป เป็นที่เพิงได้ตลอดกาลนานนะทรัพย์สมบัติภายนอกนี่เพิงได้แต่ข้าวเฮามีลมหายใจ ตายไปแล้วนี่เพิงบ่ได้เด้นะเป็นอดีตไปเลยแหละผู้ใดมีทรัพย์หน่อยทรัพย์หลายมีตำแหน่งสูงปานใดก็ตามกลายเป็นอดีตไปเบิด แต่ว่าสิ่งที่เฮาเพิงได้เนี่ยแม้นสิสลัดจังได๋ก็ บ่สามารถที่จะสลัดได้ง่ายๆคือบุญกุศลเฮากับบาปกรรม บาปกรรมที่เฮาเฮ็ดลงไปเนี่ยมันก็ติดอยู่ในใจบุญกุศลที่เฮ็ดลงไปก็ติดอยู่ในใจ ตราบใดที่เฮาบ่ทันได้บรรลุมรรคผลนิพพานเฮาจำเป็นต้องได้เพิงบุญกุศลนะเป็นเครื่องนำทางเป็นเครื่องผลักดัน เป็นพลังงานนะขับเคลื่อนจิตใจเฮาไปสู่คติ ถ้าบาปกรรมมันเป็นพลังงานขับเคลื่อนมันก็ไปพาเฮาไปสู่ทุคตินะครับไปสู่อบาย แต่ว่าถ้าบุญเป็นพลังงานของใจไปสุคตินะโลกสวรรค์บ้างโลกมนุษย์บ้าง ฉะนั้นเราควรที่จะสร้างพลังงานทั้งใจคือการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่เนืองๆนะอย่าไปว่าเฮ็ดเทื่อเดียวก็เศร้าได้ให้คิดว่าเฮากินข้าวกินเทื่อเดียวมันก็อิ่มแต่ยามเฮากินแล้วนะมันเฮารุ่นมันก็หิวอีกเฮากินมื้อนึงหลายเทื่อนะเฮาจังอยู่ได้ฉันใดคือกัน บุญกุศลนี่คือการเฮาจำเป็นต้องสร้างอยู่บ่อยๆนะเพื่อมันสิไปหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเฮา บ่ให้มันอับเฉานะคันบุญหล่อเลี้ยงอยู่ก็ซ้ำมันก็ฝนนี่ล่ะฝนมันตกอยู่เรื่อยๆสิกงไม้มันก็ชุ่มชื่นนะก็มันถิ่มช่วงโดนๆว่าแต่คือมื้อนึงจนเหี่ยวเบิดอโลดใบไม้ใบหญ้าใบโลนไปก็มีแต่ว่าหมู่บ้านเนี่ยฝนตกนะเป็นบุญเป็นกุศลของวัดคือกัน ที่ยิบเก่าฝนตกลิ้นทำบ่แห้งดอกบ่เป็นอุปสรรคปานใดแต่ว่าก็ได้ความชุ่มชื่นได้บรรยากาศที่เยือกเย็น นะกกไม้ก็เลยบ่มีความสดชื่นฉันใดคือกัน จิตใจของเฮาถ้าได้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยบุญด้วยกุศลจิตใจเฮาก็มีความสดชื่นนะมีความอิ่มอกอิ่มใจ นะเฮาก็สิได้มีพลังงานทั้งใจแต่ใจเฮามีพลังงานเนี่ยมันมีภูมิต้านทาน มีภูมิต้านทานเฮ็ดบ่ให้เกิดความโลภความโกรธความหลงง่ายๆเพราะว่ามันมีพลังงานต้านทานกิเลสตัณหาได้ แต่จิตใจเฮาบ่มีพลังงานเนี่ยโอ้เรื่องนิดๆหน่อยๆก็เครียดให้กันเรื่องนิดๆหน่อยๆก็อยากได้ของกันจังนะอันนั้นคือใจเฮามันขาดพลังงานขาดบุญกุศลหล่อเลี้ยง นะลางเทื่อหมู่เขาบ่เป็นก็เป็นอยู่แต่เฮาจังนะลางเทื่อก็หุนหูหุนหวยไปเล็กๆน้อยๆมัน เรื่องบ่พอสิเอามาเป็นสาระก็เป็นสาระมันเป็นนำหยังเพราะว่าใจเฮา มันเหี่ยวมันแห้งนะมันเหี่ยวมันแห้งมันก็พอแต่สิกระทบกระเทือนซ้ำกับคนบ่มีภูมิต้านทานทางร่างกายเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไอเป็นนั่นเป็นนี่ติดโรคติดภัยก็ง่าย หากผู้ใดมีกำลังกายแข็งแรงเนี่ยมันก็ ทนทานต่อดินฟ้าอากาศเลือดย่มเลือด ยุ่งลมแดดอุปสรรคต่างๆก็บ่สามารถที่ย่ำยีได้ง่ายๆจิตใจเฮาคือกัน ถ้าเฮาได้สร้างบุญสร้างกุศลอยู่เนืองๆจนใจเฮามีกำลังใจเฮามีภูมิต้านทานแล้ว เฮาจะเป็นคนที่มั่นคงบ่หวั่นไหวนะบ่ดีใจเสียใจง่ายๆบ่เกิดความโลภความโกรธความหลงง่ายๆนะถึงแม้ว่าบ่ทันเบิดกิเลสก็ตาม แต่ว่าใจคนมีบุญมีกุศลเนี่ยมันมีความอิ่มใจนะมันก็เลยบ่เกิดหวั่นไหวง่ายๆ เฮาก็เลยมีความสุขมีความสุขใจมีความสบายใจ เพราะว่าใจเฮาบ่ลุ่มๆดอนๆใจเฮาบ่กระวนกระวาย นะเฮาก็เลยอยู่ในโลกแบบมีความสุข แม้ถึงแม้ว่าบ่ทันเบิดกิเลสตัณหาแต่ว่ามันก็เป็นบาทฐานในการที่จะให้เฮาก้าวไป สู่การฝึกการหัด แม้นเฮาสิรักษาศีลก็ได้ถ้าเฮามีกำลังใจแม้นเฮาสิฝึกภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ได้ คันเฮาบ่มีกำลังใจแล้วโอ้รักษาศีลก็ยากภาวนาก็ยากนั่งก็หุนหูหุนหวย นั่งก็บ่สงบจักนำเขาจักเทื่อมันคันๆคายๆมันอันนั้นอันนี้เฮาก็ทนได้ยาก แต่ว่าถ้าใจเฮาไม่บุญไม่กุศลแล้วนั่งก็นั่งได้ทนใจเฮาก็บ่ ถือกิเลสตัณหามันก่อกวนนะใจเฮาก็สงบเมื่อมันสงบเต็มที่แล้วนั่นสติเฮามันมีมากนะมันก็เป็นบาทฐานที่ตั้งของปัญญา นะเฮ็ดให้เฮาเกิดความรู้เกิดความฉลาดเห็นสังขาร ธรรมดาสังขารไม่อยู่แต่ว่าเฮาบ่เห็นแต่ว่าเมื่อใดที่เฮามีความสงบมีปัญญาแล้ว สังขารที่อยู่กับตัวเฮาเฮาก็มองเห็นโดยปัญญาเห็นทั้งส่วนที่เป็นรูป ผมขนเล็บฟันหนังเห็นทั้งส่วนที่เป็นนามคืออารมณ์ความนึกคิด นะความสุขใจทุกข์ใจหรืออารมณ์ที่มันอยู่ในใจเฮา เมื่อเฮาเห็นสังขารเราก็เห็นความจริงของสังขารคือความเปลี่ยนแปลงความบ่คงที่ นะคือเรียกว่าความบ่เที่ยงแล้วก็ความทนได้ยากเป็นทุกข์ทนได้ยาก แล้วก็เห็นว่ามันบ่แม่นเฮาบ่แม่นผู้อื่นด้วยบ่แม่นของเฮาด้วยบ่แม่นของผู้อื่นด้วย เป็นสภาวะเป็นเอกเทศอยู่เรียกว่าเป็นสังขารบ่แม่นสัตว์บ่แม่นบุคคล ถ้าเฮาเข้าใจด้วยปัญญาเห็นสังขารบ่แม่นเฮาบ่แม่นผู้อื่นบ่แม่นของเฮาบ่แม่นของผู้อื่น เป็นเพียงแต่ว่าเครื่องอาศัยของเฮาในครั้งที่เฮาเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เฮาก็สิเรียกว่าได้เข้าใจแจ่มชัดในสังขารเป็นผู้ฮู้แจ้งในสังขารแต่เฮาฮู้แจ้งในสังขารเฮาก็สิบ่ได้ไปยึดว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล จิตใจเฮาก็สิบ่ได้ไปหวั่นไหวในสังขารเมื่อมันเกิดวิปริตเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เมื่อเฮารู้ล่วงหน้าแล้วจิตใจเฮาก็ยอมรับสภาพนะบ่หวาดวิตกจนเกินไป อันนี้แหละเป็นผลเป็นกำไรนะของการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล เฮาก็สิได้อยู่เป็นสุขนะอยู่ในโลกเฮาก็เป็นสุขนะแม้เมื่อว่าเฮาละจากโลกนี้ไป ตราบใดที่เฮาบ่ทันได้เข้าสู่นิพพานเฮาก็สิมีบุญเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง เป็นพลังงานต่อไปในโลกหน้าชาติหน้าด้วยจังว่าพวกเฮาทั้งหลายได้มาปรารภกัน นะได้มาทำบุญทำกุศลกันตั้งแต่มื้อวันที่27พุ่นละ ตั้งแต่ก่อนก็มีเตรียมงานอยู่ก็เตรียมงานอยู่บ่แม่นธรรมดาได้เป็นเดือนพุ่นเด้พระเณรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ญาติโยมแหน่ผู้ใหญ่บ้านแหน่เพิ่นพาลูกบ้านมาเตรียมตัดหญ้าตัดหญ้าเฮ็ดสถานที่ นะเตรียมรองรับนะเตรียมกันมาหมดละเล็กละน้อยญาติโยมเฮาก็มาจำศีลก็บ่มาจำซื่อๆได้เตรียมงานไปนำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้มันขาดตกบกพร่อง นะเตรียมงานกันมาหลายนี่เรียกว่าเฮาได้สร้างเหตุเอาไว้ นะต่อไปเฮาก็จะได้รับผลตามเหตุนั่นละเหตุน้อยก็ได้ผลน้อยเหตุหลายก็ได้ผลหลาย สิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นเฮาฮู้จักแม่นผู้อื่นบ่ฮู้เฮาก็ฮู้นะเฮาฮู้จักใจของเฮาเป็นสมบัติของเฮา จังว่ามื้อนี้ปีนี้พวกเฮาได้มาร่วมกันในการสร้างบุญสร้างกุศล นะอาตมาขออนุโมทนาในฐานะเป็นเจ้าภาพหรือว่าเป็นเจ้าอาวาสในสถานที่นี้ขอชื่นชมยินดี ในกุศลเจตนาของทุกคนนะที่มาร่วมกันจากสถานที่ต่างๆนะเฮาก็ชื่อว่าได้สร้างบุญร่วมกันสร้างบุญร่วมกันแล้วเฮาย่อมได้รับผลคือกันกับว่ากินอาหารชนิดเดียวกัน ย่อมได้รับรสชาติคือกัน มากน้อยขึ้นอยู่กับการกินกินหน่อยกินหลายกินหลายก็อิ่มหลายกินหน่อยก็อิ่มหน่อยฉันใด การบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลคือการเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดก็ถือว่าเป็นกำลังของเฮาเป็นสมบัติของเฮาฉะนั้นอาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเฮาได้กระทำบำเพ็ญมานะจงเป็นพลวปัจจัยเป็นกุศลส่งให้พวกเฮาทั้งหลาย ประสบความสุขกายสบายใจปรารถนาในสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเถิด ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
ทิติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวา อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภา ลังอายัญจะโคทักขินาตินา สังคัมเหสุปฏิทิตา เทการตังหิตายัสสาทานาโสอุปกัปปติ โส ยาติธัมโมจายังนิทัสสิโต เปตานาปูชาจักตาอุราลา ภาลัญจาภิกุณาปานุปตินังโตเมหิปุญญาปัสสุตังอนัปปกันเตอายุโทภระโทติโร วันนโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตาเมธาเวสุขังโสอธิกัจจติ อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวะโหติยาตายาทุปปาจติติภวตุสัพพมังครัง พระเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต นิมนต์พระสงฆ์ไปรับภัตตาหารด้านหลัง ผมขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานเป็นเนื้อนาบุญนะของญาติโยมในครั้งนี้ทุกท่านทุกองค์ นะได้มาเฮ็ดให้บุญของญาติโยมสำเร็จประโยชน์สมบูรณ์ นะในวาระโอกาสหน้ากัน <laughs> นิมนต์มาร่วมงานอีกทุกปีนะ ญาติโยมเขาสิ แผ่อิมินาก็ได้เด้ออิมินา อิมินาจะอุทิศอีกทีหนึ่ง
ให้ก็จัดให้ผม
โดยกัน ยุกุดกันนะหลวงพ่อนิมนต์ พระเจ้าเปิดแอร์ให้หลวงพ่อไปฉันในห้องแอร์
ลาเลย
ลาเลยบอกโอ้ขนมขอโอกาสกราบหลวงพ่อกันที
เมื่อนี่หว่า
หลวงพ่อฉันแล้วผมมีลา
ภาวนาให้เราพูดกัน
โดย
มันสบาย
ตากันทีกัน
สบาย